สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พอลล่าจะมาทำหมกปลากระพงทุกคนเนี่ยพอลล่าสับ ครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนหัวและก็ส่วนหางพอลล่าเอาไปเผานะคะไว้กินเมี่ยงปลาพอลล่าตอนทำก็ไม่ได้เตรียมให้ดูเนาะก็จะมีต้นหอมผักชีนะคะผักชีลาวแล้วก็มีเห็ดนะคะทำห่อหมกใส่หม้อสีซึ้งนี่แหละค่ะทุกคนนะคะเนี่ยค่ะเตรียมเรียบร้อยก็จะมีตำเครื่องนะคะเครื่องหมกก็จะมีข้าวเหนียวนะคะข้าวเบือหอมกระเทียมพริกไทยเนี่ยใส่เข้าไปเลยค่ะหอมแดงนะข่าตะไคร้นะคะใบมะกรูดนะคะตอนนี้พอล่าก็ตำเครื่องห่อหมกนะคะทุกคน ตอนนี้ ข้าวเบือพอล่าก็ละเอียดนะอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะคะพอล่าปวดแขนนะคะทุกคนก็มาทำการปรุงปลาเลยนะคะ อันนี้น้ำห่อหมกนะพอล่าก็เติมน้ำอุ่นลงไปนะคะมาทำการปรุงเลยค่ะ ด้วยเกลือนะคะ น้ำปลาค่ะ คนอร์นะคะ น้ำปลาร้าค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ก็กะเอาประมาณนี้นะทุกคน ก็รองก้นด้วยใบมะกรูดนะคะผสมลงในน้ำด้วยนะคะ ใส่หัวปลาค่ะ ราดลงไปนะคะ โรยด้วยนะคะผักค่ะ ผักชีลาวต้นหอมและก็เห็ดนะคะทุกคน พอล่าทำแบบสไตล์ของพอล่านะคะแบบนี้นะคะ ก็ใส่ปลาลงไปอีกชิ้นค่ะ อาจจะเยอะนะคะเวลาเขาสุกแล้วผักยุบเนาะ นี่ค่ะ ใส่ผักลงไปอีกค่ะ ผักมันหน้าหนาวพอล่าต้องใช้เขาแล้วค่ะทุกคน เพราะ อากาศเย็นเขาก็เบิร์นเนาะเขาก็ไหม้อะค่ะทุกคน ใช้แบบนึ่งเนาะ ก็ใส่อีกปลาอีกชิ้นหนึ่งทุกคน <laughs> พอใส่เนื้อปลาก็โรยเข้าไปอีกนะคะ ผักเยอะมากๆเลยค่ะเนี่ย แล้วก็โรยอีกนะคะ เดี๋ยวนึ่งแล้วเขาก็เข้าเนื้อเข้าหนังเองแหละทุกคนนะคะโรยลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็โรย น้ำอีกทีหนึ่งนะอีกรอบนะคะ เทเลยค่ะ ยังไงคะทุกคนหมกปลาพอล่า ก็ห่อนะคะก็เตรียมไปนึ่งนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ตั้งซึ้งเรียบร้อยนะคะก็ปิดเดี๋ยวปิดด้วยฝาปิดหม้อเนาะ เขาอาจจะยังไม่เนี่ยได้อยู่เนาะได้อยู่ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ได้อยู่เนาะเดี๋ยวเขายุบแล้วเขาก็ลงตัวลงไปเองนะทุกคนสุกแล้วมาชมกันนะคะ ว่าจะน่าทานแค่ไหนนะคะ ทุกคนค่ะใช้เวลานึ่งนะคะไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ นึ่งปลานะคะหมกปลานึ่งของพอล่านะคะปลากระพงใส่ต้นหอมผักชีทุกคนน้ำปลาร้านัวๆนะคะ นึ่งสุกแล้วอร่อยมากเลยค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ